สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง YuJii วันนี้ผมจะมาเล่นเกม POE 2 นะครับ ก็มาหัดเล่นนะฮะตอนนี้ก็จะมีอาชีพใหม่มาใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น Amazon นะครับ สายที่เล่นก็เป็นสายเลือดครับ สายเลือดไหลนั่นเอง damage มันอาจจะไม่เยอะนะ แต่วันนี้ก็อัดคลิปมาจบบอสนะฮะ มาจบบอสให้ดูนะครับ ก็จะมีความ <laughs> เรียกได้ว่ามันอาจจะ damage ไม่แรงนะ แล้วก็จบด้วยความเขาเรียกอะไรกำหมัดนิดนึงนะฮะกำหมัดนิดนึงนะก็ค่อยตอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียกได้ว่าหมุนหลบเดินหลบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับ ก็ถือว่าจบได้ครับ ถือว่าจบได้นะฮะหลักๆก็คือจะเป็นแบบเนี่ยปาหอกไปเรื่อยๆฮะตอดไปเรื่อยๆตอดไปทีละหน่อยนะครับ แล้วก็มีจังหวะก็เข้าไปฟันบ้าง เข้าไปแทงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จังหวะที่มันเรียกลมมาก็ใช้หอกแทงพื้นทะลุขึ้นมานะครับ ที่เป็นร้อยๆหอกนะครับ ไม่รู้ถึงร้อยป่ะนะ นะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปาไปเรื่อยๆอยู่นะครับ จังหวะนี้เข้าไปแทงดิ ไม่เอาขอ <laughs> จะกด skill ผิดด้วยนะบางทีนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ แต่จังหวะนี้ก็พออยู่ข้างหลังแล้วก็ ใช้ท่าแทงหอกลงพื้นนะ มันก็จะมีผมก็ใส่ตัวไอตัวระเบิดเลือดไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เคลียร์ตัวไอ้กะโหลกคานๆเนี่ยตามพื้นเนี่ยครับ ตอนนี้ก็หลบ ตอนนี้ก็เดินปลาอย่างเดียว นะกลิ้งบ้าง <laughs> เดินปลาไปเรื่อยฮะ มีเลือดกระฉอกบ้างนิดนึงครับเพราะว่า ได้อัพไอตัว passive ที่มันมีโอกาส ติดเลือดไหลนิดนึงนะยังอัพไม่เต็มนะเพราะว่าเลเวลยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้กลิ้งกันมันเลยจังหวะนี้ <laughs> ปาไปเรื่อยครับจังหวะนี้ปาต่อไปเรื่อยมันเรียกลงมาแล้วก็ปึ๊บมาอยู่ข้างหลัง มาอยู่ข้างหลัง EC นะครับแล้วก็แทง ไป ตอนแรกไม่รู้ฮะ ตอนแรกแบบโอ้ จะหลบไงวะเนี่ย <laughs> ตายไปหลายรอบอยู่เหมือนกันครับตายไปหลายรอบ แล้วก็ไปเปลี่ยน passive มาฮะพอไปเปลี่ยน passive อันนี้ไม่แน่ใจผมไปเปลี่ยนอะไรกลับมานะถึงแบบมันก็โอเคขึ้นน่าจะหลบหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมให้ดู passive ที่ผมอัพไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ของก็ธรรมดาทั่วไปเลยครับ จังหวะนี้ก็เดินปลาอย่างเดียวครับเดินปลา หลบง่ายอยู่ครับก็คอยเติมเลือดด้วยนะ เราอย่าไปเก่งกล้าสามารถมากนะครับเพราะ damage เราไม่ค่อยจะมีแล้วก็เน้นเติมเลือดไปด้วย อ๋อแล้วผมก็ไปเอานี่ออกด้วยครับตอนแรกอะผมใช้ไอ้ตัว passive ที่แบบต้องถืออาวุธมือเดียวแล้วมันจะใช้ skill เร็วขึ้นใช่ไหม ผมไปเอาตัวนั้นออกแล้วก็มาถือโล่ดีกว่าครับเพื่อเอาความสามารถของพวก โล่นะของสวมใส่นะเอาพวกอัลต้าลูปีแล้วก็ อะไรพวกนี้ครับมาเสริมนะก็ดูเหมือนว่าตายยาก ขึ้นมานิดนึงฮะ เพราะในช่วงแรกๆผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะคือตายง่ายมากเลย แป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตกครับพอถือโล่แล้วก็รู้สึกก็ดีขึ้นนะเนี่ยตอนนี้มาถึงเฟสที่2แล้ว มันก็พังรถแล้วนะครับ ลงมานอนจมกองทราย ก็ใช้ step เดิมครับปาไปเรื่อยครับ เดินปาเดินปานะครับจริงๆตรงเมื่อกี้ต้องกลิ้งนะน่าจะพลาด เดินปาเดินปาไปเรื่อยครับ ก็พยายามจะหาจังหวะเข้าไปแทงอยู่นะแต่กลัวไงโอ้ตอนนี้เกือบตายครับ ตอนนี้เกือบตายนะอีกนิดเดียวเองนะนี่กดเลือดทันปั๊มยิกเลยนะ ปั๊มไงก็มันก็ขึ้นช้าใช่ไหมตามที่เราอัพ passive ไว้ มันเริ่มกลางเลยไอ้อะไรเนี่ย กำแพงสายฟ้าป่ะสายฟ้าป่ะ ก็ปาอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ปาแล้วก็ติดเลือดไหลบ้างนิดหน่อยนะว่างๆว่างๆก็เข้าไปจิ้มบ้าง นะเลือดมันกระฉูหลังเลยนะแล้วก็ พอเลือดกระฉูหลังแล้วก็กระโดดสวนแทงนะก็พอมี damage บ้างนะ นี่กระโดดสวนแทงเสร็จแล้วก็ปาดอีกทีนึงด้วยนะ มันจะช่วยเพิ่ม damage นิดนึงนะฮะแต่นี้ผมก็ เวลาเล่นๆมันก็เขาเรียกว่าไงอะ พลาดนะไม่ได้กดอะไรตามที่คิดไว้นะ พอมาดูย้อนหลัง เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะเพราะว่ามันต้องเล่นวนหลายๆรอบใช่ไหม จังหวะนี้เขานอนหงายฮะ เดี๋ยวเลือดไหลไม่หยุดนะ ผมไม่รู้ว่า damage มันก็ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมผมก็มองไม่ค่อยเห็นหลอดเลือดเท่าไหร่ ปาแล้วก็แทงไปครับปาแล้วก็แทงไปเรื่อย ใกล้แล้วล่ะ นานนิดนึงฮะ ประมาณ7 นาทีได้นะ 5-7 นาทีได้ จังหวะหลังๆใกล้แล้วครับ จังหวะนี้เริ่มลุ้นๆแล้วเพราะว่าไอ้บอสเนี่ยมันเริ่มมี mechanic อะไรมาเพิ่มเติมแล้ว มันเริ่มไม่ค่อยมีที่ยืนแล้ว มันเริ่มไม่ค่อยมีที่ให้เราหมุนปาหอกไปเรื่อยแล้วครับ เออ เว้อ จังหวะนี้ก็เกือบตายอีกแล้ว ถ้าปลาธรรมดามันเหมือนไม่ค่อยมีแอนิเมชันเหมือนพวกปลาสายฟ้าอะไรเลยนะถ้าปลาสายฟ้ามันแบบเหมือนมันเดินช้าๆอยู่ใช่ไหม อันนี้มันปลาธรรมดาไง ก็เลยเดินได้เดินไปเรื่อยดูจำกัด ให้เราอยู่ในกรอบนะตอนนี้เริ่มโล่งขึ้นมาหน่อยละหายใจเริ่มคล่องนะฮะ เอาอย่างเงี้ยมันเริ่มจำกัดให้เราอยู่นั่นแล้วแต่มันก็ใกล้จะตายแล้วครับตอนนี้ครับจังหวะนี้ครับแทงเข้าไปฮะปาดเข้าไปทีนึงครับกลับมาปาเหมือนเดิมฮะ ใกล้แล้วครับหลบไปทีนึงครับปาเข้าไปครับใกล้แล้วใกล้แล้วจังหวะนี้แม่งแบบ แทงเข้าไปฮะสุดใจแล้วใกล้แล้วเฮ้ยมันกำลังนอนหงายรีบใส่ damage เข้าไปโอเคเรียบร้อยฮะ จบบอส act 2ได้ครับนะ ก็สายปาเลือดยังปาไม่หยุดเลยฮะดูดินะ
Not yet.
โอ้เนี่ยไปหักคอมันเหรอเนี่ย โหดร้ายมาก นะฮะ ทารุณกรรม โอเคของที่ผมใช้การจบบอส act 2 เมื่อกี้เนี่ยนะครับสายเลือดนะครับก็มีของธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็มีของทองนะของเหลืองใช่ไหมเขาเรียกเหลืองหรือทองนะ <laughs> ทองใช่ไหม นะครับของทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ของฟ้าด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ passive มีประมาณนี้ครับ passive มีประมาณนี้มีช่วยในการ อะไรนะ เพิ่มเติมพลังชีวิตใช่ไหมจากขวดยาด้วยแล้วก็มีนี้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วการใช้ skill แล้วก็ทางสายหอกก็มาทางนี้ นะครับกับอันนี้สายเลือดก็นี่กรีดนะครับมันอาจจะไม่ค่อยเพิ่ม damage อะไรมากเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่มัน จะเกิดจากการปาหอกมากกว่านะ ในการปาหอกมากกว่า ความแรงจาก การปาหอกซะส่วนใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ยิงยาวมาเลย อันนี้ก็ใส่ G-Bell อะไรนะ เพิ่มความเสียหาย projectile 7นะฮะ 7% นะครับ ประมาณนี้ฮะ <laughs> งั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นมือใหม่หัดเล่นนะครับ POE 2 นะฮะปกติก็จะเล่นเกมแล้วนะล็อกนะครับก็มีเล่นเกมเคยเล่น Diablo 2 มาบ้างนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ